กลับดึกอยู่ก็เล็กในซอยเปลี่ยวโดดเดี่ยวอยู่ในใจคนเดียวทุกวัน เดินเข้าไปหัวใจมันสั่นจะมีใครเดินอยู่กับฉันคงถึงบ้านสบาย แต่กลับดึกก็เลยนึกไปเรื่อยเปื่อยเหน็ดเหนื่อยอยู่ในใจคนเดียวทุกวัน เดินเข้าไปหัวใจมันสั่นจะมีใครเดินอยู่กับฉันคงถึงบ้านสบาย รูปหล่อกล้ามใหญ่ใครสักคนที่จะมีจิตใจกับฉัน นี่ก็ใจไปไหนไปกันจะเปลี่ยวจะดึกก็ไม่กลัว กลับดึกก็เลยนึกไปเรื่อยเปื่อยเหน็ดเหนื่อยอยู่ในใจคนเดียวทุกวัน เดินเข้าไปหัวใจมันสั่นจะมีใครได้อยู่กับฉันคงถึงบ้านสบาย รูปหล่อกล้ามใหญ่ใครสักคนที่จะมีจิตใจกับฉัน นี่ก็ใจไปไหนไปกันจะเปลี่ยวจะดึกก็ไม่กลัว กลับดึกก็เลยนึกไปเรื่อยเปื่อยเหน็ดเหนื่อยอยู่ในใจคนเดียวทุกวัน เดินเข้าไปหัวใจมันสั่นจะมีใครได้อยู่กับฉันคงถึงบ้านสบาย จะมีใครได้อยู่กับฉันคงถึงบ้านสบาย จะมีใครได้อยู่กับฉัน คงถึงบ้านสบาย ขอบคุณค่ะ ก็พักเหนื่อยพูดคุยกันนิดนึงดีกว่านะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยหนูรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ ทางจังหวัดปทุมธานีนะคะ ที่ให้หนูได้มาร่วมสนุกนะคะ แล้วก็มาร่วมทำบุญนะคะ กับงานกาชาดในครั้งนี้ค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างเนี่ยสายตาสั้นมองไม่เห็นเดินมาใกล้ๆตรงนู้นมีบริจาคโลหิตใช่ไหมคะหนูไม่ได้มองผิดเนาะ อ๋อทางนู้นมันเป็นมุกไงก็เล่นไปงั้นแหละ <laughs> มีบริจาคโลหิตมีอะไรอีกนะคะ เมื่อกี้พี่เขาพูดหนูนั่งฟังอยู่มีทำบัตรประชาชนนะคะ หนูก็คิดว่าหนูจะแกล้งทำบัตรหายแล้วก็ไปทำใหม่เพราะว่า หน้าไม่โอเค แล้วก็ มีอะไรอีกเออช่วยรับมุกด้วย อ๋อมาฉากกระชาติอ๋อโอเคอันนี้ถูกทางแล้ว มาฉากกระชาติมีแบบอะไรเมื่อกี้ได้ยินยี่สิบบาทใช่ไหมคะ